ครับผมอยากให้เห็นบริเวณตรงนี้นะครับเป็นน้ำกกนะครับน้ำกกเราจะเห็นว่าสีแดงๆนั่นนะครับนั่นคือเหมืองแร่ rare earth ต้นน้ำกกมีอยู่แล้ว2ต้นน้ำสายอีก1แล้วสีเขียวๆนั่นก็คือ เหมืองทอง สีน้ำเงินสีฟ้าๆนั่นก็คือเหมืองอื่นๆนี่ผมอยากให้พวกเราดูว่าขณะนี้ น้ำกกน้ำสายเราเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและรุนแรงที่สุดในชีวิตของผู้คนในบนสายน้ำนี้ นี่คือสาเหตุผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือสาเหตุที่มันทำให้เกิด นะครับดู นี่เฉพาะบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราพูดกันว่าการแก้ปัญหาภัยการแก้ปัญหาที่บ้านเราขณะนี้น้ำกกน้ำสายมันมีอยู่สองอย่างด้วยกันคือหนึ่งการแก้ปัญหาภายในบ้านเรา เราจะ solution ปัญหาอย่างไร เรื่องเราก็พูดกันมาหมดแล้ว นะครับ แต่ว่าเมื่อพวกท่านเห็นรูปนี้ท่านลองคิดดูว่าท่านจะ solution ปัญหาได้ไหมท่านจะทำให้ปัญหามันเบาบางได้ไหมเพราะว่าท่านดูสิ มีอยู่เท่าไหร่ นะครับนี่คือน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการปัญหาของแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกในเชียงรายไม่สามารถที่จะจัดการด้วยกลไกของรัฐโดยประเทศไทยได้แล้วผมบอกได้เลย เพราะเจรจากับเมียนมาก็ไม่มีผล คุยกับจีนก็ยังไม่ได้อะไร แล้วปัญหาทุกอย่างมันก็ยังไม่หยุดเพราะ
อืม
เหมืองยังทำงานอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแม่น้ำกกแม่น้ำสายเป็นไปไม่ได้แล้วที่รัฐบาลไทยจะแก้ แล้วสิ่งสำคัญขณะนี้ที่มันจะต้อง จัดการกับปัญหาแม่น้ำกกแม่น้ำสายโดยไม่ได้พูดถึงเฉพาะแม่น้ำกกน้ำสายแล้วคุณต้องโยงไปถึงแม่น้ำโขงลงไปดูแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงขณะนี้ท่านเห็นไหมแดงๆข้างบนน่ะ
ครับ
นู่นน่ะนั่น
อืม
นี่คือน้ำหลวยนะครับ ต้นน้ำหลวยที่ไหลลงแม่น้ำโขง อยู่ใต้หัวโขง
อืม
มีอยู่เท่าไหร่ดูสินี่ rare earth นะครับ นี่เหมืองแร่ rare earth 30 กว่า นี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ผมก็สงสัยมากว่า สารพิษสารหนูในแม่น้ำกกมันบวก5มันมีพิษน้อยมาก แต่ทำไมตรวจในแม่น้ำโขงถึงบวก3มันมีพิษเยอะมากกว่า นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยแล้วสุดท้ายผมไปได้ จุดแผนที่ที่ทำเหมืองมามันเห็นชัดเจนแล้วว่าโอ้แม่น้ำโขงอันตรายมากเลย นะครับนั่นเห็นไหมสีแดงๆแล้วถัดมาลงมาครับ นี้ไม่ดีหรือเปล่า สีเขียวๆนะครับเขียวๆลงมาลงมาสีเขียวๆนั้นนี่คือน้ำเลน หลังจากน้ำหลวยแล้วมาลงน้ำเลนนะขยับไปทางนี้นะครับ ด้านน้ำเลนน้ำเลนตัวนี้คือเหมืองทองคำเต็มไปเลยเหมืองทองคำเลย
ครับ
นะครับฝั่งลาวก็มีสีฟ้า นะครับสีฟ้าก็เหมือนทั่วไปลงมาอีก ลงมาอีกลงจากน้ำเลนมาอีกนะครับ มาถึงสามเหลี่ยมทองคำอยู่ตรงไหนครับ เนาะ สามเหลี่ยมทองคำท่านจะเห็นว่าน้ำรวก น้ำรวกก็มีเหมืองทองคำอยู่ต้นน้ำอีกหนึ่งนั่นเห็นไหม นะครับแล้วก็ลงมาถึง มารวมกับน้ำสายที่สบสายแล้วมาออกแม่น้ำโขง แล้วเราก็จะเห็นว่าการตรวจวัดคุณภาพน้ำในช่วงนี้ จะเห็นค่าเกินมาตรฐานมาก ที่เราเห็นนะครับแล้วก็จะเห็นว่า อันนี้คือลักษณะทางตอนเหนือของเรา ที่บ้านเราว่าปัญหา สารพิษมันทำไมเยอะแยะนี่คือมันสิ่งที่ยืนยันว่าการแก้ปัญหา โดยตัวเองโดยประเทศไทยไม่ไหวแล้วจะต้องเกิดความร่วมมือให้ได้ เพราะฉะนั้นในการจัดการในลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำสาขาต่างๆคือใคร ใครมีบทบาทหน้าที่ อันแรกผมว่าถ้าในประเทศสทนช.
ครับผม
ต้องจัดการเรื่องนี้
ผมจะไม่บอกทางสทชให้
ขบวนการจัดการสทนช.ผมว่าสทนช.จะต้องเป็น ผมใช้คำว่ายังไงเป็นเจ้าภาพเลย เพราะมันเป็นเรื่องน้ำคนที่คุมเรื่องน้ำต้องเป็นเจ้าภาพใหญ่
ฮะ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่มันมีผลกับกระทบกับจากน้ำต้อง
ครับ อืม
เป็นเข้ามามีส่วนร่วมนี่สำคัญมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นสทนช.ต้องแม่งานใหญ่แล้วก็การจัดการปัญหาผมว่ามันเห็นกันอยู่แล้วว่าจะ solution ยังไง
อืม
แต่ว่าถ้ามาพูดถึงแม่น้ำโขงทั้งสายอีกเพราะตอนนี้มันเป็นแม่น้ำโขงแล้วนะ ถ้าเราจะทำงานเพื่อแก้ปัญหาข้ามพรมแดนนี่แม่น้ำสายมันทำไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นมันก็ต้องหวังพึ่งพาแต่
MRC
MRC อีกองค์กรหนึ่งคือ LMC
อืม
ผมก็คิดว่า MRC ก็เป็นช่องทางที่สำคัญช่องทางหนึ่ง เพราะว่าอะไร MRC เป็นกลไกระหว่างประเทศที่พูดถึงการจัดการน้ำร่วมกัน
ครับ
ซึ่งขณะนี้มันชัดเจนแล้วนะครับว่าในแม่น้ำโขงเห็นไหมตอนข้างล่างเนี่ยครับดูใน เป็นสีแดงทั้งหมดในแถบแม่น้ำงึม แม่น้ำซันนะครับน้ำกระดิ่งใช่หมดเลยครับ ใต้เวียงจันทร์ขึ้นมาที่หลวงพระบางก็มีนะครับหลวงพระบางนี่เห็นไหมมีเขื่อน หลวงพระบางน้ำคานต้นน้ำคานมีเหมืองอีกนะครับต้นน้ำคานมีเหมือง
อืม
ต้นน้ำอูต้นน้ำเสื่อมต้นน้ำคานมีเหมืองหมด นี่มันชี้ให้เห็นว่าปัญหานี้มันไม่ใช่ปัญหากระจอกงอกง่อยแล้ว
ครับผมครับ
มันเป็นปัญหาระดับอนุภูมิภาคแล้วเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาครั้งนี้ผมว่า
อ่า
คุณไม่สามารถจะพูดคนเดียวได้ประเทศใดเดียวได้แล้วเพราะนั้น MRC จะต้องผลักดันให้เกิดการ ทำข้อมูลให้ชัดเจนทุกมิติ อันนี้สำคัญมากเพื่ออะไรเพื่อการเจรจา และสำคัญที่ด่วนที่สุดคือ MRC จะต้องผลักดันให้มีการเก็บกำข้อมูลจากชายแดนประเทศไทยเข้าไปสู่เหมืองนั้นให้ได้นี่สำคัญมากเพราะถ้าเราไม่มีข้อมูลส่วนนี้คุณไม่สามารถจะต่อรองอะไรได้หรอก นี่สำคัญมากผมอยากให้ MRC ทำ นะครับแล้ว ผมว่า สุดท้าย ก็ฝาก MRC ด้วยเหมือนกันไม่สุดท้ายก็ฝาก MRC ว่า MRC ก็มีส่วนเกาะเกี่ยวอยู่กับ LMC อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่ามันเชื่อมมันร้อยกันได้และสำคัญก็คือ
ครับ
เดือนธันวาจะมีการประชุม LMC เนี่ยผมอยากให้กระบวนการชาวบ้านประชาชนนักวิชาการได้เข้ามีส่วนร่วมในการจัดการปัญหานี้เพราะว่า LMC มันคุมทั้ง6ประเทศ
ครับ
แล้วก็ กับขบวนการที่เกี่ยวข้องกันทั้งจีนทั้งพม่าทั้งลาวทั้งไทยและไทยก็สำคัญมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าปัญหานี้นะ ต้องถูกยกระดับ
โอเค
ถ้าไม่ยกระดับไม่มีทางแล้วก็กลับมาถึงน้ำกกอีกครั้งหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ เรื่องงบประมาณ ผมฟังแล้วผมอนาถใจ ฟังปัญหามันใหญ่ขนาดนี้เมื่อฟังรัฐหน่วยงานต่างๆพูด ได้ปลามาจะเอาปลาไปตรวจ ไม่มีงบจะตรวจปลา ต้องเอาเงินตัวเอง ส่งปลาไปตรวจโอ้โหมันยิ่งกว่าประเทศยากจนอีกนี่มันประเทศอะไรเพราะฉะนั้นผมมองว่ารัฐบาลไม่ให้ความสนใจผมบอกได้เลยถ้าคุณให้ความสนใจคุณต้องทุ่มงบประมาณเต็มที่ ต้องถือว่านี่คือสถานการณ์พิเศษ ถ้าคุณไม่ทำตอนนี้คุณจะไม่มีสิทธิ์จะไปแก้ไขในภายภาคหน้าได้ ปัญหามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือผมขอฝากนะครับสุดท้ายก็
ครับ
ฝากความหวังกับ MRC เอาให้เต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ